ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมผม เจ เค ดับเบิลยู Gaming นะครับ วันนี้ ผมจะมาบอกทุกคนว่าทำไม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ก็ ถ้าจำล่าสุดได้นะครับที่ผมนั้นเพิ่งปล่อยคลิปลงไปคือเป็นคลิปไลฟ์สดนะครับ ของเกม Among Us แต่ผมประมาณผ่านไปสามสัปดาห์แล้ว ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วมั้งก็จำไม่ค่อยได้แล้วทุกคน <laughs> นะ ก็ผมจะบอกทุกคนว่าทำไม วันนี้ถึงไม่ค่อยลงคลิปนะครับ มีอยู่สอง มีอยู่สองข้อนะครับ มากกว่าสองก็เป็นได้แต่เอาสองข้อดีกว่านะครับทุกคน ข้อแรกนะครับ กูขี้เกียจแน่นอน แน่นอนเลยว่ากูนั้นขี้เกียจแน่ๆ ขี้เกียจลงคลิปมากทุกคน กว่าผมจะอัดคลิปได้นี่แบบ อื้อหือ กูจะลงกูจะทำคลิปดีไหมวะ คลิปแบบคลิปโคตรๆอะเอาง่ายๆนะครับ มันน่าเบื่อนะครับเวลาเราทำคลิป แบบเอ้ยกูขี้เกียจโว้ย กูขี้เกียจอย่างงี้ขี้เกียจทำคลิปแต่เราต้องทำ เพราะแบบว่าอยากได้ยอดวิวเยอะๆแบบนี้เราแบบจะได้ตังค์เยอะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์นะครับ <laughs> เสียใจ นะ ก็อย่างที่สองนะครับ ซึ่งทุกคนแล้วก็เด็กทุกคนนั้นต้องประสบปัญหาแน่นอนคือ การเรียนออนไลน์ เอาง่ายนะทุกคนเรียนออนไลน์แม่งโคตรน่าเบื่อมากๆ กูแบบอยากเฉยกูขี้เกียจเรียนออนไลน์ กูขี้เกียจ บอกตามตรงกูขี้เกียจมาก ไม่อยากไม่กูแม่งต้องกับเด็กติดเรียนออนไลน์แล้วมั้งเนี่ยกู ซึ่งนะครับทุกคนก็ อดทนไว้หน่อยนะเดี๋ยวก็เปิดเรียนแล้วแต่ แม่งเสือกมีข่าวอีก ทุกคนก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนผมได้คลิปแค่ประมาณนี้แหละ ก็ส่วนเรื่องคลิปอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำก่อนนะ ซึ่งก็มีการบ้านเพียบไอ้นู่นนี่นั่นเพียบเลยครับ แบบทุกคนต้องรอหน่อยนะครับส่วนน้อยเลย ก็ถ้ายังถ้ายังสงสัยว่าผมยังทำคลิปอยู่ไหมผมจะบอกว่าผมยังทำคลิปอยู่นะครับ แต่ ต้องรอนานหน่อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าแม่งติดเรียนออนไลน์อีกมีเวลาทำซะด้วย ครับส่วนถ้ามีคลิปอีกทีคลิปหน้าจะเป็นการแบบว่า เจ เค ที นะครับ เจ เค มันเกมมิ่งแบบว่าตัดต่อไงอะไรป่านนี้นะครับ หรือแบบไอ้นู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวกับตัวผมก็รอหน่อยนะนานหน่อยเพราะกูก็ผมก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละ <laughs> ก็ไปกันแล้วนะครับ นะครับก็บ๊ายบายแล้วครับ